ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะมาเผาปลานะคะ เดี๋ยวแม่วีจะทำปลาเลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่หลายๆใส่เยอะๆนะคะ เกลือนะคะ จากนั้นลงเตาเลยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม
รถเข้ามาบ่ได้เด้อน่ะเนาะ
กำลังจะสุกนะคะหนึ่งตัวค่ะ ตอนนี้กำลังตำน้ำจิ้มนะคะ จิ้มรสเด็ดค่ะ พริกกระเทียมนะคะ บักถั่ว ตอนนี้กำลังตำน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ มีพริก กระเทียมรากผักชีนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ถั่ว ตัดนะคะ แล้วเราก็ตำ ให้ละเอียด เข้ากันเลยนะคะ เมื่อตำเสร็จแล้วนะคะ เราใส่น้ำตาล แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำกระเทียมดองนะคะ เพิ่มรสชาตินะ น้ำปลา จากนั้นก็ บีบมะนาวใส่เลยค่ะ น้ำจิ้มรสแซ่บเข้มข้น กินกับปลาเผานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมี่ยงปลาเผานะคะ เสิร์ฟพร้อมเส้นหมี่นะคะ ผักค่ะ ผักจิ น้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ปลานะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แม่วี Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ